สวัสดีครับผมวันนี้นะครับก็ผมมาไล่ซ่อม nova s ของผมนะครับ เป็นตัว S หางยาวรุ่นเก่านะครับ ก็ เช้าเช้าเนี่ยสตาร์ทติดยากครับอาการนี้นะครับ แล้วก็สตาร์ทติดแล้วก็ดับนะครับ เดินเบาไม่ค่อยได้ นะครับ จะดับ ปล่อยแล้วก็ดับปล่อยแล้วก็ดับนะครับ พอทิ้งสักพัก2 ชั่วโมงก็สตาร์ทติดเริ่มยากขึ้นนะครับ ผมก็ลองไล่ดูนะครับ ไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ว่าลองทำดูตามที่พี่น้องช่างแนะนำไว้นะครับ ก็ไล่ดูหลายๆอย่างนะครับ ทั้งคาบู แล้วก็กรองนะครับ หัวเทียนนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ลองสตาร์ทแล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ล้างกรองแล้วอะไรแล้วนะครับ ก็เลยมาถอดถังน้ำมันนะครับ เนี่ยผมถอดถังน้ำมันยกขึ้นนะครับ ปรากฏว่า นี่ครับ เจอตัวนี้ เป็นกรองเบนซินนะครับ ดำนะครับ ก็แล้วน้ำมันมันข้างในเนี่ยมีน้อยมากนะครับ ผมก็เลยลอง ไปซื้อนะครับเนี่ยกรองเบนซินตัวนี้นะครับ แถว แถวสวนผมเนี่ยเขาจะมีตัวนี้ขายอยู่ก็ นะครับ ร้านแถวสวนนะครับ ก็50 บาท ซื้อมา50 บาทนะครับ ว่าไม่ได้สั่งซื้อตามเพจ ก็ลองเอามาเปลี่ยนดูนะครับ ลองเอามาเปลี่ยนดูนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะลองตาร์ทให้ดูนะครับ นี่ <coughs> ไม่ต้องจับคันเร่งเลยนะครับ เนี่ยครับ ก็น่าจะเป็นที่ตัวนี้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้นี่สตาร์ท แบบนี้ไม่ติดนะครับ ต้องเร่งค่อนข้างเยอะนะครับ บิดคันเร่งค่อนข้างเยอะเลยถึงจะติดขึ้นมานะครับ แล้วเช้าๆนี่สตาร์ทยากมากนะครับ ปัญหานี้นะครับ แล้วก็เบาดับ นะครับ ปล่อยคันเร่งดับ ปล่อยคันเร่งดับ นี่ผมลองมาเปลี่ยนกรองตัวนี้นะครับ ก็ปรากฏว่ากลับมาสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ กลับมาสตาร์ทใช้ได้เหมือนเดิมนะครับ ก็ฝากเอาไว้ครับ nova s รุ่นเก่านะครับเผื่อพี่น้องท่านใด ใช้อยู่นะครับ ผมไม่ใช่ช่างนะครับ แต่ก็ค่อยๆศึกษาเอานะครับ พอดีอยู่ที่สวนเนี่ยห่างจากร้านซ่อมก็เลยลองค่อยๆทำเองนะครับ ก็ปรากฏว่ามาเจอตัวนี้กรองน้ำมันตัวนี้น่าจะตัน นะครับ เนี่ย ปัญหาคือตัวนี้เลยครับ เนี่ย แน่นอนเลยครับตัวนี้ แล้วถอดออกมาน้ำมันมีนิดเดียวครับ มีนิดเดียวเลย เหมือนกับน้ำมันไม่ค่อยลงนะครับ ตัน พอเปลี่ยนแล้วเหมือนกับเขาโล่ง นะครับ โล่งดีขึ้นเยอะนะครับ เนี่ยครับ ก็ ใช้ได้ครับ ก็โอเคครับ ลองมาแนะนำกันนะครับ เผื่อมี เทคนิคอะไรดีๆ ก็แนะนำกันได้นะครับ สวัสดีครับ